ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
ไอ้บ้านมันก็จับสิคิดอยู่อะ
เฮ้ยไม่ต้องนับดิให้เขานับให้
แล้วก็เช็คฟิตเช็คฟิต
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จำไม่ขึ้นแล้วนะ
เก้ายี่สิบ
เฮ้ยสี่สิบนะสี่สิบนะสี่สิบนะ
ติดได้ไหมพี่
เท่าไหร่แล้วครับเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ฮะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับยี่สิบหก
เช็คฟิตนะครับนี่ก็เจ้าเพชรดำ
เขิงอีกรถเป็ด
สามสิบสามสิบอ่าเป็นดำสามสิบหรั่งขาวยี่สิบ
ไปเดี๋ยวสอบคุณเชื่อไปแล้วไปเหนือกว่าซะแล้วอะไปเอาลูกเหนือซะแล้วไงทำยี่สิบอะ
พร้อมยัง เอาเอาพร้อมกันเลยก็ได้ยี่สิบเดี๋ยวพี่นับเขาดาวน์ให้
เอาสิบครับพี่
สิบนะ
เฮ้ยหัวแดงมาเลยทำอะไรมาเนี่ย
มาเตรียมตัว
ฮะต้มยำไหม
สิบสิบก่อน
โอเคสามสองหนึ่งสิบเก้า
ขึ้นสูงสูงขึ้นสูงสูง
รับ
เวลาหนึ่งนาทีครึ่ง
อะไรยังไม่เสร็จ
หนึ่งลงสองลงแบบนี้นะเตรียมตัว
นะครับเช็คฟิตนะครับนักมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
สามสองขึ้น
บอกมาวันที่สอง
ลงนับหนึ่งขึ้น
ที่บ้านผม
ลง
คนส่งมันต้องไป
สองขึ้น
แพรวพราวนะครับ
สามขึ้น ลงสี่ขึ้น ลง ขึ้น ลงหกขึ้น ลงเจ็ดขึ้น ลงแปดขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงสิบเอ็ดขึ้น ลงสองขึ้น ลงสามขึ้น ลงสี่ขึ้น ลงสิบห้าพัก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 สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ครับเป็นการเช็คฟิตนะครับนักมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ก็เป็นชุดใหญ่ชุดกลางแล้วก็ชุดเล็กนะครับ
อ่าขึ้นมาเออนั่นแหละ ลงมาอีกตั้นไอ้ตั้นลงมาอีกตั้นงอแขนลงมาอีกเลยสิบห้ายัง เรียบร้อย สิบหกอ่ะไม่รู้นับสิบห้า